ปัจจุบันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าการตลาดมีส่วนสำคัญต่อการนำพาองค์กรธุรกิจไปตามแผนงานที่กำหนดได้ วันนี้พบกับนักการตลาดมืออาชีพมือฉมังนะคะ คุณพัฒนันท์พิสุทธิ์วิมลค่ะ คุณพัฒนันท์คะ
ครับ
บอกน้องๆหน่อยสิคะนักการตลาดคืออะไร
นักการตลาดจริงๆคือ คนที่สามารถสร้างความต้องการให้กับลูกค้าแล้วก็หาสิ่งของไปตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อันนี้คือหลักใหญ่ๆของนักการตลาดนะครับ
ค่ะแล้วถ้าน้องๆเนี่ยเขาอยากเป็นนักการตลาดเนี่ยค่ะเขาควรจะศึกษาด้านไหนเป็นพิเศษคะ
จริงๆนักการตลาด เป็นการทำอาชีพที่กว้างมาก
ค่ะ
อย่างผมเองการทำเป็นนักการตลาดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เจาะลึกไปเฉพาะอาชีพใดได้ผมเปรียบเทียบว่านักการตลาดจริงๆเนี่ยคล้ายๆกับเป็ด
อืม
ตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมเป็นเป็ดอย่างหนึ่งคือนักการตลาดเนี่ยคุณต้องรอบรู้ให้กว้าง
รู้ทุกอย่าง
ใช่ครับคุณต้องอย่างถ้าเป็ดคุณต้องเดินได้คุณต้องเดินบนพื้นได้คุณต้องว่ายน้ำได้คุณต้องบินได้แต่คุณทำอย่างแต่ละอย่างไม่ดีสักอย่างหนึ่งแต่คุณต้องทราบว่าแต่ละอย่างคือทำยังไงถ้าเทียบกับอาชีพก็คือคุณต้องทราบว่าแต่ละอาชีพทำงานกันยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับพอคุณทราบว่าแต่ละอาชีพทำงานยังไงหรือคนทุกคนเป็นยังไงแล้วคุณก็จะรู้ว่า ความต้องการของแต่ละอาชีพของการแต่ละคนเป็นยังไง
อืม
คุณก็จะรู้ว่าอ๋อแล้วเราจะเอาอะไรมาตอบสนองความต้องการของคนเหล่านั้นได้
หมายถึงเราจะทำตลาดอะไรสำหรับกลุ่มอาชีพนี้
ถูกต้องสมมุติ เราจะทำการนักบัญชีเราต้องทราบว่านักบัญชีต้องการอะไรทำตลาดกับ
ค่ะ
วิศวะเราต้องรู้ว่าวิศวะต้องการอะไรขาดอะไรแล้วเราก็หาสิ่งที่เขาต้องการไปตอบสนองความต้องการเขาตรงนั้นอันนี้คือนักการตลาด
ค่ะไหมคะ
ผมดูมันอาจจะแบ่งเป็นสองแนวทางใหญ่ๆนะครับแนวทางแรกคือเราไปทำงานเป็นนักการตลาดกับบริษัทใหญ่ๆอาจจะเป็นบริษัทมหาชนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเนี่ยก็จะมุ่งเน้นการทำการตลาดผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ถ้าเป็นนักตลาดลักษณะแบบผมจะเป็นลักษณะเกี่ยวกับการลงทุนหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ผมมองคือผมมองโอกาสทางการลงทุน
ค่ะ
โอกาสในการทำธุรกิจซึ่งผมจะดูว่า
ค่ะ
อย่างผมอยู่ในภูเก็ตผมจะดูว่าภูเก็ตศักยภาพภูเก็ต อะไรบ้างธุรกิจอะไรบ้างที่คิดว่าทำแล้วมีโอกาสในช่วงระยะเวลานี้หรืออนาคตที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ เป็นการมองอนาคต
ใช่เรานักการตลาดต้องคาดการณ์ว่าในอนาคตความต้องการของคน
ค่ะ
ที่เราอยู่ที่เราต้องการทำธุรกิจเนี่ยจะเป็นยังไงในอนาคตและเราก็คิด ไปในอนาคตว่าแล้วเราจะทำอะไรล่ะเพื่อรองรับความต้องการในอนาคตให้ได้
อย่างนั้นเนี่ย skill พื้นฐานหรือทักษะพื้นฐานที่น้องๆเขาควรจะฝึกตัวเองในสำหรับการอนาคตที่เขาจะเป็นนักการตลาดมืออาชีพนะคะเขาควรจะฝึกทักษะด้านอะไรบ้างคะ
คือน้องๆเขาต้องเตรียมตัว
ค่ะ
ความรู้รอบด้านเขาต้องมี
ค่ะต้องอ่านเยอะดูเยอะ
ต้องอ่านเยอะดูเยอะแล้วคุณต้องเตรียมตัวตั้งแต่เด็กๆอย่างผมเองก็ต้องเตรียมตัวอ่านเลยอะไรที่ต้องเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการพบเจอผู้คนอย่างเช่นการวางตัวการพูดนะครับบุคลิกภาพอันนี้น้องๆถ้ามีโอกาสก็อ่านหนังสือ
ค่ะ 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 ค่ะ
ไว้ได้แล้วก็อีกเรื่องนึงคือกิจกรรมเวลาเรียนนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งนี้เป็นตัวช่วยให้กับเด็กๆก่อนที่จะมาทำงานมากเพราะว่าสิ่งนี้แหละจะช่วยน้องฝึกการประสานงานฝึกการพูดคุยฝึกการวางตัวให้กับตัวเองได้พออนาคตเนี่ยนักการตลาดที่ต้องไปคุยหรือต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
present เนี่ยสิ่งสำคัญคือ
ค่ะ
first impression
ค่ะ
ถ้าสิ่งเราขายตัวเองไม่ได้เราไม่ต้องขายอะไรละ
ค่ะนักการตลาดจำเป็นไหมว่าต้องคำนวณเก่ง
สมัยนี้อาจจะคุณอย่างน้อยต้องคิดเลขเร็วระดับหนึ่งแต่ไม่ต้องถึงขนาดคูณเป็นระดับ
ค่ะ แคลคูลัส
แคลคูลัสอะไรขนาดนั้นแต่ต้องรู้ว่า
ค่ะ
อะไรที่เราจะทำ แล้วคุ้มกับผลที่ออกมาหรือสิ่งที่เราเสนอไป มันคุ้มกับอย่างเช่นผมคุยกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
เราคุยกันแต่สมองก็ต้องคิดไปว่า
ค่ะ
เราจะเสนอเท่านี้ ต้นทุนเท่านี้อะไรเท่านี้นี่คือเราคุยไปเราต้องคิดสองอย่างพร้อมกันได้
อ่าค่ะ ค่ะ
นะครับ
จะมีการต่อรองหรืออะไรได้ยังไง
ใช่ใช่ใช่มันก็ต้องคิดไปเรื่อยๆเวลาคุยอันนี้การตลาดต้องเป็นแบบนี้
ทักษะแล้วก็คือทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีด้วยอย่างนี้แล้วพอตอนในระดับมหาวิทยาลัยค่ะพี่อ่านแนะนำอะไรให้น้องๆเรียนบ้างคะคณะอะไรที่ควรจะเรียนในระดับมหาวิทยาลัย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นการตลาดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะให้ตรงตัวเลยก็เป็นด้าน บริหารธุรกิจด้านการตลาดและการตลาดเป็นอาชีพเป็นการเรียนที่มันกว้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจบไปก็คือทำอะไรก็ได้นั่นแหละแต่พอจบมาคนส่วนใหญ่ก็จะถูกจับเป็นพนักงานขาย
ค่ะ อืม
ซึ่ง มันใกล้กันแต่มันไม่ใช่
ค่ะ
คนที่ทำนักการตลาดหรือ marketing เนี่ย
ค่ะ
เป็นคนสร้างความต้องการหาคนอย่างเช่นผมทำโครงการบ้านผมต้องทำอะไรก็ได้ให้คนเดินเข้ามาในโครงการ
อืม
อันนี้คือนักการตลาด
ค่ะ
แต่การขายคือมีคนเดินเข้ามาแล้วคุณทำไงให้คนซื้อของให้ได้
ปิดการขายให้ได้
ใช่ปิดการขายได้อันนี้คือนักการขาย
ค่ะ ค่ะ
นักการตลาดมันจะแยกกันแต่มันอยู่ใกล้กันมากซึ่งถ้าดึงคนออกมาได้นักการขายไม่เก่ง
ค่ะ ค่ะ
ขายไม่ได้ก็ขายไม่ได้ครับ
พี่อั๋นมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่อยากจะเป็นนักการตลาดมืออาชีพบ้างคะ
ก็ถ้าน้องๆคนไหนอยากจะเป็นนักการตลาดนะครับ คือบางคนก็สนใจเรื่องรายได้รายได้นักการตลาดเหวี่ยงมากตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนหลักล้านก็มีนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีรายได้ระดับนั้นได้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ศักยภาพของตัวเราเอง คือถ้าน้องคิดว่าน้องต้องการไปแบบนั้นจริงน้องต้องขวนขวายเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเลย น้องตั้งเป้าแล้วน้องก็พัฒนาตัวเองตั้งแต่เล็กๆนะครับไปเรื่อยเมื่อเรามีตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วน้องจะไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะและหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะความรู้ด้านการตลาดจากพี่อั๋นวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆขอบคุณพี่อั๋นมากค่ะ
ครับครับ